สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้อำนวยการใหญ่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณจำรัสสว่างสมุทร ท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณประพันธ์เจริญประวัติ ในนามของ เค พี เอ็ม จี ประเทศไทย ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นพันธมิตรร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อร่วมกันสร้างการเติบโตทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ไทย เราได้อยู่กับโควิด สิบเก้า มาเป็นระยะเวลาเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับ ธุรกิจต่างๆต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดในช่วงปีแรก องค์กรต่างๆต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่มีใครคาดคิดถึงมาก่อน เพื่อให้องค์กรนั้นสามารถที่จะอยู่รอดและผ่านช่วงวิกฤตไปได้ ในช่วงของปีที่สอง หลายๆองค์กรเริ่มที่จะปรับตัวได้มากขึ้น และมีการวางแผนทั้งระยะกลางและระยะยาว เพื่อให้องค์กรนั้นกลับมาได้เปรียบในการแข่งขัน ทั้งในตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศมากขึ้น ในแง่ของธุรกิจในประเทศไทยนั้น คาดว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปในปีนี้ สาเหตุมาจากการกระจายตัวของจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศ มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งมาตรการต่างๆของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาครัฐเองที่มีนโยบายในการเปิดประเทศ ซึ่งพวกเราอาจจะเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ และใช้จ่ายในประเทศของเรามากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม แต่ละอุตสาหกรรมมีการฟื้นตัวในอัตราที่ไม่เท่ากัน โดยเราสามารถที่จะแบ่งเป็นธุรกิจที่ฟื้นตัวแล้ว กำลังฟื้นตัว และกลุ่มที่ยังไม่ฟื้นตัว กลุ่มแรกผมอยากจะพูดถึงกลุ่มธุรกิจที่ฟื้นตัวแล้วนะครับ กลุ่มนี้เราเทียบจากรายได้ทางธุรกิจสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีรายได้ที่สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องพูดถึงในแง่ของการได้รับอานิสงส์จากการส่งออกที่ดีขึ้นตามเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัว พฤติกรรมการเว้นระยะห่างทางสังคม การทำงานที่บ้าน การซื้อขายสินค้าทางออนไลน์ และการดูแลสุขภาพมากขึ้น ธุรกิจในกลุ่มนี้อาทิเช่น ธุรกิจอาหาร ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ยางพารา อิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วน ธุรกิจด้านสุขภาพ ธุรกิจไอทีและเทเลคอม รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้นนะครับ ธุรกิจที่สองก็คือกลุ่มธุรกิจการกำลังฟื้นตัว อันนี้เราเทียบจากรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีรายได้อยู่ในช่วงระหว่าง แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสิบสอง นะครับ กลุ่มนี้มีทิศทางการฟื้นตัวตามทิศทางทางการบริโภค และก็การลงทุนในประเทศที่คาดว่าจะทยอยฟื้นตัวจากการส่งออกนะครับ รวมทั้งมาตรการการช่วยเหลือของภาครัฐ แต่อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวนั้นยังไม่ได้โตอย่างเต็มที่นะครับธุรกิจในกลุ่มนี้อาทิเช่น ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ ธุรกิจเครื่องดื่ม วัสดุก่อสร้าง ธุรกิจเคมีภัณฑ์รวมทั้งบริการธุรกิจนะครับ รวมไปถึงในแง่ของธุรกิจเหล็กและโลหะเป็นต้นครับ ธุรกิจในสองกลุ่มนี้คือธุรกิจในกลุ่มที่ฟื้นตัวแล้วกับกำลังฟื้นตัว องค์กรมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนธุรกิจแบบยืดหยุ่น เพื่อที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืน โดยอาจจะต้องพิจารณาในการปรับรูปแบบการดำเนินธุรกิจให้มีความเหมาะสม และก็สามารถที่จะแข่งขันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะพิจารณาในส่วนของการทำ business transformation การทำ merger and acquisition นะครับ เรื่องของ digital supply chain management รวมทั้งในแง่ของการ transform organization และก็ เอช อาร์ เป็นต้นนะครับ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มธุรกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ อันนี้ก็เราเทียบจากรายได้สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมียอดรายได้เนี่ยเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจในกลุ่มนี้ก็อาทิเช่น ธุรกิจผลิตภัณฑ์กระดาษนะครับ และสิ่งพิมพ์ อสังหาริมทรัพย์ เฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจบริการส่วนบุคคล การส่งการขนส่งทางอากาศ ธุรกิจแฟชั่นนะครับ ธุรกิจท่องเที่ยว รวมทั้งธุรกิจที่อยู่ในหมวดสินค้าบริการและสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่ลดลง และยังคงต้องรอความเชื่อมั่นของผู้บริโภคให้กลับคืนกลับมานะครับ ธุรกิจในกลุ่มนี้ควรให้ความสำคัญกับการลดช่องว่าง เพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจ รวมทั้งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้องค์กรสามารถฟื้นฟูได้ เช่นอาจจะต้องมาทำเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับ เรื่องของ restructure นะครับ turn around นะครับ ทำ merger and acquisition รวมทั้งการสร้างมูลค่า value creation นะครับ และที่สำคัญต้อง optimize ในส่วนของภาษีและก็ต้นทุนนะครับ นอกจากนี้แล้วอาจจะต้องพิจารณามาตรการอื่นๆ เช่น exit strategy หรือการขายกิจการ และการหาพันธมิตรทางธุรกิจ นอกจากนี้องค์กรต่างๆ ยังคงต้องคำนึงถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น และเตรียมแผนรับมือให้พร้อม ซึ่งปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ผมอยากจะพูดถึงสามความเสี่ยงหลักๆนะครับ ความเสี่ยงแรกก็คือความเสี่ยงด้านการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ถ้าเรามองย้อนดูการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในแต่ละรอบที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในแง่ของดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจภาคการค้า การบริการรวมทั้งอุตสาหกรรมจะลดลงในทันทีและอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ดี การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนี้ มีผู้เชี่ยวชาญนะครับมีการทำการวิจัยในหลายๆสื่อนะครับได้สรุปมาว่าการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับการระบาดในครั้งก่อนๆที่ผ่านมา และจะใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่าในการที่จะกลับสู่ระดับปกติ ยกเว้นธุรกิจบริการที่ฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป ความเสี่ยงที่ที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของความเสี่ยงด้านการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ การที่ราคาวัตถุดิบ ฝั่งผู้ผลิตปรับตัวสูงกว่าราคาในฝั่งผู้บริโภคในกลุ่มสินค้าประเภทเดียวกัน สะท้อนให้เห็นถึงผลกำไรของผู้ประกอบการจะมีแนวโน้มที่ลดลง แนวโน้มราคาวัตถุดิบอาหารและพลังงานที่เพิ่มขึ้นจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการนั้นสูงขึ้น ส่งผลทำให้ผู้ประกอบการนั้นได้รับกำไรที่ลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง เช่นธุรกิจอาหาร ธุรกิจโรงแรมและร้านอาหาร เครื่องดื่มนะครับ ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ต่างๆ รวมทั้งฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับ ความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือความเสี่ยงด้านความเข้มงวดของนโยบายการค้าโลกและการแข่งขันสูงนะครับทำให้ภาวะเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมีการชะลอตัวลง สัดส่วนการค้าระหว่างประเทศของหลายๆประเทศทั่วโลกมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับชี้ให้เห็นถึงการพึ่งพิงภาคการค้าระหว่างประเทศที่มีทิศทางที่ลดลง ประเทศต่างๆหันมาพึ่งพิงเศรษฐกิจในประเทศของตนเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้น มาตรการการค้าที่เข้มงวดจะถูกนำมาใช้ นะครับผู้เชี่ยวชาญคาดว่าการกีดกันทางการค้านี้จะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันอุตสาหกรรมในประเทศของตนเอง ทำให้ธุรกิจภาคส่งออกของไทยเองนั้นอยู่ในข่ายที่จะได้รับผลกระทบจากมาตรการเหล่านี้ ซึ่งอาจจะทำให้ยอดส่งออกของประเทศของเรานั้นมีการชะลอตัวลง โดยเฉพาะธุรกิจการส่งออกที่มีความเสี่ยงสูงๆนะครับเช่นธุรกิจการประมง ธุรกิจที่มีความเสี่ยงในระดับปานกลางอาทิเช่นธุรกิจอาหารธุรกิจฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับธุรกิจเหล็กและเหล็กกล้าผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับรวมทั้งพวกสินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆนะครับ ครับนั่นคือความเสี่ยงทั้งสามตัวที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับนอกจากความเสี่ยงแล้ว อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของเทรนด์ต่างๆที่กำลังมาแรง ซึ่งในหลายๆองค์กรได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีหลายๆองค์กรได้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นรวมทั้งได้พิจารณาเทรนด์ต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับเทรนด์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ อี เอส จี นะครับเป็นคำย่อที่ยอดฮิตนะครับที่เรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอๆในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งก็หมายถึงแผนการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม environment ด้านสังคม social และด้านบรรษัทภิบาล governance นะครับ ในปีที่ผ่านๆมาหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะครับมีหลายๆองค์กรได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของ อี เอส จี และมีจำนวนองค์กรหลายๆองค์กรที่ได้รายงานเรื่องของความยั่งยืนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนอกจากการเป็น กฎข้อบังคับใหม่ๆแล้วนะครับยังเป็นเรื่องของ องค์กรเนี่ยมีความเข้าใจนะครับ ในแง่ผลกระทบของ อี เอส จี ต่อผลประกอบการทางการเงินและคุณค่าขององค์กรมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับภาคธุรกิจแล้วการมีเป้าหมายทาง อี เอส จี ที่ชัดเจนถือเป็นเรื่องที่สำคัญ และจะต้องไม่ใช่การทำเพื่อจะทำให้ผ่านเกณฑ์เท่านั้นแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง จากการเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน ซึ่งรวมถึงการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้มีส่วนได้เสียและความซื่อสัตย์ต่อแบรนด์จากผู้บริโภค เทรนด์ที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องนี้เราพูดคุยกันมานานนะครับซึ่งจริงๆก็มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ก่อนเกิด การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแต่ก่อนหน้านี้หลายๆองค์กรอาจจะยังไม่ได้เริ่มหรือเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในการดำเนินงานแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมันเป็นตัวเร่งการพัฒนาและปรับการใช้เทคโนโลยีในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดเรื่องของ remote working ได้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ video conference นะครับในเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะครับผ่านระบบคลาวด์เป็นต้น ซึ่งเทรนด์ทางเทคโนโลยีก็ยังคงมาแรงและก็มาเร็วนะครับซึ่งอาจจะทำให้หลายๆธุรกิจรู้สึกกดดันที่จะต้องนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มาปรับใช้ในทุกภาคส่วนขององค์กรแต่อย่างไรก็ดีองค์กรจำเป็นที่จะต้องรู้ทิศทางเป้าหมายและกลยุทธ์ที่ชัดเจนของธุรกิจก่อน แล้วค่อยมาหาว่าเทคโนโลยีอันใดที่มีความเหมาะสมและก็รองรับนะครับโจทย์ต่างๆที่เราได้วางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการ back end optimization นะครับหรือในส่วนของ customer experience ต่างๆโดยที่จะต้องไม่ลืมและต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของระบบนะครับก็คือเรื่องของ cyber security ด้วย เทรนด์ตัวที่สามก็คือเรื่องของ zero based mindset นะครับซึ่งเป็นเทรนด์ที่สำคัญคือการวางแผนการทำงานแบบไม่ยึดบรรทัดฐานเดิมเป็นที่ตั้ง โควิด สิบเก้า ทำให้หลายๆอย่างที่เคยวางแผนไว้ถูก fast forward ทำให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้เกิดการทำงานและสภาพธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นอย่างมากทำให้เกิดความเสี่ยงรวมทั้งจุดโฟกัสใหม่ๆที่อาจไม่เคยคำนึงถึงมาก่อนเช่นในส่วนของความเสี่ยงด้านของ supply chain นะครับ ดังนั้นการที่เรายังมองและวางแผนธุรกิจแบบเดิมอาจจะมีความไม่เหมาะสม ปัจจุบันจึงเกิดแนวความคิด Zero Mindset หรือ Zero Based Organization ที่วางแผนองค์กรและแผนการใหม่หมดโดยใช้รากฐานของ Automation และ Digital Tools โดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยปฏิบัติมาแต่เดิมเพื่อที่จะได้เปลี่ยนโฟกัสขององค์กร มาไว้ในสิ่งที่สำคัญจริงๆเราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ Zero Based Budgeting ซึ่งนั่นก็คือการวางแผนหรือการวางงบประมาณที่เริ่มใหม่จากศูนย์ โดยต่างจากการวางงบประมาณทั่วไปที่มักจะยกยอดจากปีก่อนหน้ามาปรับเปลี่ยนใหม่ แต่ Zero Based Mindset ที่ผมพูดถึงนี้ ครอบคลุมมากกว่า Zero Based Budgeting ซึ่งจะครอบคลุมไปถึง สาม ส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนแรกก็คือ Zero Based Commercial นะครับ ที่ทบทวนในเรื่องของกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับ Commercial ทั้งหมดนะครับ ตัวที่สองก็คือเรื่องของ Zero Based Supply Chain สำหรับองค์กรใหญ่ๆแล้ว การออกแบบห่วงโซ่ทั้งหมดของระบบ Supply Chain เพื่อรองรับโมเดลทางธุรกิจ และโครงสร้างในอนาคต มีมากกว่าในเรื่องของการยึดติดกับโครงสร้างในอดีตนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ Zero Based Spending เมื่อองค์กรสามารถที่จะก้าวออกจากอดีตได้แล้ว ทั้งในส่วนของ Structure Commercial และ Supply Chain การวางแผนเชิงกลยุทธ์เรื่องการรับเรื่องการจัดการงบประมาณ และต้นทุนก็จะสามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างเหมาะสม และมีความลงตัวมากยิ่งขึ้น จากความเสี่ยงที่ผมได้พูดถึงรวมทั้งเทรนด์ต่างๆนะครับ ผมเล็งเห็นศักยภาพของธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพไทยของเรา มีความโดดเด่นและไม่แพ้ชาติใดๆในโลกนะครับ สิ่งที่สำคัญคือภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพของเรา ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเองด้วย การกระจายความเสี่ยง การหาโอกาสใหม่ๆ รวมถึงวิธีการในการทำธุรกิจใหม่ๆ แต่ละองค์กรต้องคำนึงถึงในหลายๆแง่มุม ตั้งแต่การเริ่มพิจารณาทำเรื่องของ self check หรือ self assessment เพื่อที่จะทราบว่าองค์กรของท่านหรือสภาวะขององค์กรในปัจจุบันนั้น มีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ที่ส่วนใดบ้างนะครับ อะไรคือโอกาสทางธุรกิจ และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นมีอย่างไรบ้าง การวางแผนกลยุทธ์องค์กรเพื่อให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน และแนวทางร่วมกันในทางในการปฏิบัติงานจริงนะครับ แต่ปัจจุบันธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ Startup อาจจะยังขาดในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล แหล่งเงินทุน หรือผู้ให้คำปรึกษาในด้านกลยุทธ์ต่างๆ ที่ผมได้กล่าวมา ผมในนามของ เค พี เอ็ม จี ประเทศไทย จึงเล็งเห็น ในเรื่องของการสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ Startup ไทยในช่วงแรกๆนี้ จะเป็นพลังที่สำคัญในการ Scale up ธุรกิจไทยให้มีการเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และ เค พี เอ็ม จี ประเทศไทย จึงจัดให้มีหลักสูตรการเตรียมความพร้อมให้กับท่านผู้ประกอบการ เพื่อสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และสร้างโอกาสในการระดมทุน ซึ่งทาง เค พี เอ็ม จี มองว่า จะเป็นการเพิ่มเส้นทางลัดให้กับผู้ประกอบการได้อีกช่องทางหนึ่งครับในส่วนของหลักสูตรเองนั้น ทางทีมงานได้จัดเตรียมเนื้อหาทั้งในด้านทฤษฎี การอบรมในเชิงปฏิบัติการ หรือ Workshop Case Study ต่างๆ และการแชร์ประสบการณ์จากผู้ประกอบการที่ผ่านหรือเข้าใจในเรื่องของปัญหาต่างๆ ความท้าทายต่างๆ ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญจากทุกด้านที่จำเป็นสำหรับการเตรียมความพร้อมนี้ ในส่วนของ เค พี เอ็ม จี นั้น ผมให้ความสำคัญในการช่วยยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ Startup และพร้อมที่จะนำผู้เชี่ยวชาญในทุกแขนงที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการให้ปรึกษาคำคำปรึกษาด้านธุรกิจ การปรับระบบงานต่างๆ ด้านกฎหมาย ด้านภาษี และด้านบัญชี มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Startup เค พี เอ็ม จี เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหลักสูตรที่เราในฐานะหนึ่งในพันธมิตรของโครงการนี้ พวกเรามุ่งมั่นและเต็มที่ในการแชร์ประสบการณ์ รวมทั้งความรู้และมุมมองต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถสร้างความเติบโตทางธุรกิจของท่านได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ ผมเองและ เค พี เอ็ม จี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือครั้งสำคัญในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาและสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืนครับ ขอบพระคุณมากครับ